FM 105 Smile Thailand
บางกอกแอร์เวย์ส เอเชียบูติคแอร์ไลน์
เช็คอิน กิน เที่ยวกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สบางกอกแอร์เวย์สสายการบินภูมิภาคที่ดีที่สุดของโลก และเอเชีย 8 ปีซ้อนจาก Skytrax
ลำปาง เมืองท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นทางวัฒนธรรม และมีธรรมชาติสวยงามให้ดื่มด่ำ จนทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนหลงมนต์เสน่ห์เมืองรถม้า สาย handcraft ตกหลุมรักชามตราไก่ สายบุญประทับใจ วัดพระบาทปู่ผาแดง มีเจดีย์สีขาวลอยฟ้าเรียงรายลดหลั่นตามไหล่เขา สายลุยห้ามพลาด ลมภูเขียว แหล่งน้ำสุดสวยสีเขียวมรกต Unseen ลำปาง ปักหมุดมาที่ถ้ำผาไท ชมหินงอกหินย้อย ล้อแสงแดดระยิบระยับงามตา แล้วอย่าลืมมาเยี่ยมชมบ้านหลังสุดท้ายของช้าง ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย สายชิมต้องนี่เลย ครัวรันเวย์ร้านอาหารธรรมดาธรรมดาแต่รสชาติอร่อยเลิศ ชอบบรรยากาศ feel good นั่งทานริมน้ำชิลๆต้องที่ปางหลวงการ์เด้น แนวอาหารพื้นเมืองอร่อยล้ำสไตล์ชาวล้านนาแท้ๆ แนะนำร้านแซงว่าไทยโมเดิร์นคูซีน แล้วไปจิบกาแฟสดนั่งมองทุ่งนาเขียวชอุ่ม ที่ร้านคาเฟ่เดอปาน บินตรงจากกรุงเทพสู่สุโขทัยทุกวัน ฟรีโหลดกระเป๋า 20 กิโลกรัม ฟรี ห้องรับรอง boutique lounge ฟรี อาหารบนเครื่อง และสะสมคะแนน Flyer Bonus หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1771 หรือ bangkokair.com
เช็คอิน กิน เที่ยวกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สบางกอกแอร์เวย์สสายการบินภูมิภาคที่ดีที่สุดของโลก และเอเชีย 8 ปีซ้อนจาก Skytrax
เชื่อหรือไม่ แผ่นดินไทยจะดีขึ้นได้ใน 3 วัน วันแรกให้คนไทยทุกคนออกมากวาดถนนที่ตัวเองใช้ทุกวัน เราจะได้บ้านเมืองที่สะอาดทันที วันที่2ปลูกต้นไม้คนละต้น เราจะได้ป่าของแผ่นดินกลับคืนมา วันที่3เลิกให้ เลิกรับ เลิกทุจริต เราจะเป็นประเทศปลอดคอร์รัปชันทันที เพราะในอดีตที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่า เรารวมกันได้ เราทำดีได้ และคงมีแต่เราคนไทยเท่านั้น ที่จะทำให้ความเชื่อนี้ เป็นจริง
คุณคิดว่าเด็กไทยรู้จักคำว่าซื่อสัตย์ไหม
ไม่ค่ะรู้จักครับ รู้จักครับ รู้จักค่ะ
และความซื่อสัตย์คืออะไร
มีความอดทน ไม่โกหกแบบต้องบอกความจริงกับแบบทุกๆคนนะคะ การทำความดีไม่โกงครับ ไม่ไปขโมยของคนอื่น พูดจริงทำจริง ไม่โกหกตัวเองครับ ทำตามที่พูดไว้ ไม่หลอกลวงคนอื่นแล้วก็ไม่คิดทรยศค่ะกล้าพูดในสิ่งที่เราทำค่ะ ทำที่ตัวเองสัญญาไว้ค่ะ ห้ามนอกเรื่องแบบไม่หลอกคนแล้วแบบ พูดความจริง
เด็กไร้เดียงสายังรู้จักความซื่อสัตย์ แล้วผู้ใหญ่อย่างเราล่ะ ซื่อสัตย์เพื่อชาติ
เวลาฟังข่าวสารอะไรมาแล้วเชื่อเลยเนี่ย เขาเรียกว่าหูเบา หูเบา อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน จากการเชื่อแค่ลมปาก โดยไม่คิดถึงหลักเหตุผล ต้องใช้สติ อย่าให้ใครว่าไทยหูเบา
แล้วจะลอยไปถึงไหนกันเนี่ย
จากนโยบาย Quick Win นำไปสู่การปฏิบัติ การรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมยกระดับการให้บริการเชื่อมโยงระบบขนส่งสาธารณะแบบไร้รอยต่อกำหนดจุดให้บริการรถโดยสารบขสที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ศูนย์กลางการเดินทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดง สายสีน้ำเงินและรถเมล์ขสมกรวมทั้งการจัดเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีแดง 20 บาทตลอดสาย พร้อมเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีบางซ่อน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของผู้โดยสาร และลดภาระค่าครองชีพแก่ประชาชน ตามนโยบายกระทรวงคมนาคม การรถไฟแห่งประเทศไทยผู้ให้บริการแพลตฟอร์มการเชื่อมต่อ และการขนส่งที่มุ่งตอบสนองความต้องการของผู้มีส่วนได้เสีย
เป็นใครก็ใจลอย เพราะคิดถึงความประทับใจจากสายการบินสีฟ้าบางกอกแอร์เวย์ส ก็เขารู้ใจให้น้ำหนักกระเป๋าฟรี 20 กิโล แล้วก็มีboutique lounge บริการอาหารว่างและเครื่องดื่ม แถมบนเครื่องก็มีเมนูอร่อยๆด้วยนะ เส้นทางไม่ซ้ำ ตื่นตาตื่นใจและสิทธิพิเศษเพียบ ทั้งหมดนี้ทำด้วยใจ เพราะอยากให้คุณประทับใจ สุขทุก flight ดีต่อใจทุกช่วงเวลา บางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
Smile Thailand โทร 02 641 5390 ถึง 1 เพราะรอยยิ้มของคนไทย กว้างใหญ่เสมอ Smile Thailand
FM 105 Smile Thailand
คนอ้วนอารมณ์เสีย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ พบกับรายการทาง FM 105 Smile Thailand นะคะ อยู่กับลิลลี่รัชนีวรรณดวงแก้ว คนอ้วนอารมณ์เสียนะคะ วันนี้มาเจอคุณผู้ฟังนะคะ ยามบ่ายแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้สถานการณ์บ้านเราเกี่ยวกับเรื่องของโควิดนั้นระบาดมากทีเดียวนะคะ เพราะว่าหลายท่านลองมองไปรอบตัวนะคะ ก็จะพบว่ามีคนรอบข้างเองนั้นติดเกี่ยวกับเรื่องของโควิด ซึ่งกลายเป็นไข้หวัดนะ หรือว่ากลายเป็นโรคประจำถิ่นกันแล้ว ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะ อาการก็จะออกค่อนข้างมากทีเดียว พูดถึงโควิดแบบนี้เนี่ยอยากจะ ย้อนกลับไปในช่วงของสถานการณ์โควิดค่ะ ก็ได้รับผลกระทบกันหลากหลายอาชีพนะคะ โดยเฉพาะอาชีพหนึ่งค่ะ เป็นอาชีพวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ช่วงนั้นเนี่ยเรียกว่าทุกอย่างหยุดกันหมด แล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะหันไป พึ่งแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อสั่งอาหารบ้างเดินทางบ้าง เพราะฉะนั้นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็จะไม่สามารถรับส่งผู้โดยสารได้ตามปกตินะ ก็เพราะว่า กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ได้มีแพลตฟอร์มอะไรรองรับ แต่เมื่อเร็วๆนี้ค่ะดิฉันไปอ่านพบว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือว่าสสส.เนี่ยเขาไปร่วมกับกลุ่มวิจัยนวัตกรรมเพื่อสังคมสมานฉันท์แล้วก็เศรษฐกิจถ้วนถึงแห่งเอเชียสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดตัวนวัตกรรมแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าน้องเคยมาเท่าไหร่ แล้วก็ตามสั่งตามส่ง เป็นการเสริมสร้างสุขภาวะทางเศรษฐกิจให้กับกลุ่มอาชีพวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้ว อานิสงส์นี้ก็มีไปถึงร้านค้ารายย่อยในชุมชนด้วย เพื่อเข้าถึงระบบดิจิทัล เพื่อเพิ่มรายได้แล้วก็ศักยภาพในการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ฟังแล้วน่าสนใจใช่ไหมคะ โครงการนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไง โดยเฉพาะคนที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะคะ ถือที่ฟังอยู่เนี่ยก็คงจะต้องบอกว่าหูผึ่งกันเลยทีเดียว เพราะว่าอยู่ดีๆมีแพลตฟอร์มเนี่ย มาเป็น backup ให้กับเรานะคะ ที่มาที่ไปเป็นยังไงวันนี้จะไปพูดคุยกับอาจารย์ อัครณัฐ วันธนสมบัตินะคะ นักวิจัยจากกลุ่มวิจัยนวัตกรรมเพื่อสังคมสมานฉันท์และเศรษฐกิจถ้วนถึงแห่งเอเชีย สถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะอาจารย์อัธนัทนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้อยากจะทราบที่มา ที่ไปของแนวคิดในการทำแพลตฟอร์ม น้องเคยมาเท่าไหร่และตามสั่งตามส่งเนี่ยค่ะอาจารย์มันจะช่วยทำให้โดยเฉพาะไรเดอร์ที่เราเห็นว่าเขามีปัญหาในช่วงโควิดยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ คือจริงๆต้องแบ่งกลุ่มแรงงานออกเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างกับกลุ่มไรเดอร์นะครับที่อาจจะมีอาชีพคล้ายๆกันแต่ว่ารูปแบบของการทำงานเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันไปทีนี้ตอนที่เราเริ่มเนี่ยเราเริ่มกับทาง
ค่ะ
โครงการตามสั่งตามส่งก่อนนะครับซึ่งเป้าประสงค์เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างแพลตฟอร์มสำหรับส่งอาหารแล้วก็เรียกมารับผู้โดยสารแต่ว่าเป็นการให้บริการในพื้นที่เล็กๆในชุมชนขนาดสักไม่เกิน3ตารางกิโลเมตร5ตารางกิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เชิญทั้งร้านอาหารนะครับวินมอเตอร์ไซค์หรือไรเดอร์ที่อยู่ในชุมชนแล้วก็ผู้บริโภคในชุมชนเนี่ยมาทำงานร่วมกันนะครับตัดสินใจร่วมกันกำหนดพวกค่าตอบแทนค่าส่งอะไรพวกนี้นะครับร่วมกันนะครับแล้วก็ ไม่ได้คิด เปอร์เซ็นต์จากทางร้านค้าดังนั้นร้านค้าก็ขายบนแพลตฟอร์มเนี่ยในราคาเท่ากับ หน้าร้านนะครับ
อืม
ทีนี้ ในส่วนของมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเขาก็รับผู้โดยสารก็ได้ส่งอาหารก็ได้แต่ว่า
ค่ะ
ไรเดอร์เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ถูกกฎหมายในเรื่องของการส่งผู้โดยสารดังนั้นตอนนั้นเราก็เลยชวนให้ไรเดอร์เนี่ยเข้ามาอยู่บนแพลตฟอร์มแต่ว่าส่งแต่อาหารเฉยๆนะครับตอนนั้นเป็นการ
ค่ะ
สนองตอบในช่วงที่โควิดกำลังแพร่ระบาดแล้วก็ ทางแพลตฟอร์มเอกชนเนี่ยเขาเก็บส่วนแบ่งจากทางร้านค้าค่อนข้างสูงครับ
ค่ะใช่
ก็เลยเริ่มแบบนั้นก่อนทีนี้พอตอนแรกถูกออกแบบมาให้มันเป็นการให้บริการในพื้นที่เล็กๆเนี่ยครับ ดังนั้นแต่ละพื้นที่ที่อยากจะดำเนินการเนี่ยก็จะต้องมีทั้งร้านค้ามีทั้ง ไรเดอร์หรือวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ชุมชนมาร่วมกันใช่ไหมครับแต่ว่า
ค่ะ
มีพื้นที่อีกมากที่พี่วินอยากจะมีแพลตฟอร์มของตัวเองเพราะว่าก็มีไรเดอร์เข้ามาแล้วก็มีความตึงเครียดกันมีความขัดแย้งกันนะฮะ
อืม
ทีนี้เนี่ย สำหรับวินเองเนี่ยเขาก็ไปอยู่บนแพลตฟอร์มเอกชนลำบากเพราะว่าเขามีกฎหมายของเขาอยู่นะครับพี่วินเนี่ยไม่สามารถจะรับผู้โดยสาร
ค่ะ
นอกพื้นที่ได้นะครับก็คือต้องรับในพื้นที่ตัวเอง
อ๋อใช่ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วเวลารับก็ต้องรับตามคิวนะครับแต่ แพลตฟอร์มเอกชนเนี่ยเขาจะใช้วิธีการในการส่งงานให้กับไรเดอร์ที่มีคะแนนสูงกว่าก่อนหรือว่า ใครอยู่ใกล้ก็ใกล้กว่าก็จะได้เห็นงานก่อนเนี่ยซึ่งบางทีเนี่ยวินเนี่ยพอไปอยู่บนแพลตฟอร์มแล้วการส่งงานเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้เขาผิดกฎของเขาแล้วก็อาจจะ
ค่ะ
ขัดแย้งกันเองระหว่างวินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้พี่วินเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่พอใจที่การให้บริการของแพลตฟอร์มซึ่งส่วนมากยังผิดกฎหมายอยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้เปิดโอกาสให้ขึ้นทะเบียนถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยแต่โดยมากก็ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกันเนี่ยครับ
อืม
วินเขาก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมที่มีการให้บริการในลักษณะแบบนี้แล้วก็มาให้บริการผู้โดยสารในพื้นที่ของเขาเขาก็อยากจะมีแพลตฟอร์มของเขาเองเหมือนกันที่มันสอดคล้องกับกฎหมายแล้วก็วัฒนธรรมของเขาอย่างเงี้ยครับแต่มันไม่มีครับครับก็เลยมีเสียงเรียกร้องว่า
ค่ะ
ไอโครงการตามสั่งตามส่งเนี่ยที่มันให้บริการเป็นพื้นที่เฉพาะเนี่ยครับ
ค่ะ
สำหรับของพี่วินเนี่ยให้บริการในพื้นที่ที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมได้ไหมโดยที่ ไม่ต้องมีส่งอาหารด้วยได้ไหมเพราะว่าในบางพื้นที่ยังไม่สามารถจะรวมตัวกลุ่มร้านค้าได้อย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาที่
ค่ะ
เราก็เลยขยาย ขอบเขตของตามสั่งตามส่งไปเป็นส่วนต่อขยายที่เราเรียกว่าน้องเคยมาเท่าไหร่นะครับ
อื ม
ซึ่งที่มาที่ไปของชื่อเนี่ยนะครับหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเอาชื่อนี้
ค่ะ
มาตั้งเป็น ชื่อแอปนะครับก็ที่มาที่ไปมันเกิดจากการที่ เราจะคุ้นชินกับการที่เวลาเราจะเดินทางออกไปในพื้นที่ที่มันไม่ได้มี ระบุเอาไว้บนป้ายที่วินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พี่วินก็จะถามเราเสมอว่าน้องเคยมาเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
น้องเคยไปเท่าไหร่น้องเคยมาเท่าไห่ร่ค่ะ
ใช คำนี้มันเลยกลายเป็นคำที่ถูกเอามาล้อเลียนถึงความไม่มีมาตรฐานในการให้บริการ
อืม ค่ะ
ครับ เราจะได้ยินคนเอาคำนี้มาพูดแบบล้อเลียนวินเสมอๆครับทีนี้
อืม
พอผมลงไปดูในรายละเอียดจริงๆว่าเอ๊ะทำไมวินเขาต้องคอยถามอยู่ตลอดว่าน้องเคยมาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ก็พบว่าจริงๆแล้วมีกฎหมายอยู่อย่างชัดเจนเลยว่าเวลาที่จะเดินทางไปเนี่ย วิธีคิดค่าโดยสารควรจะเป็นแบบไหนตามประกาศของกรมการขนส่งทางบกนะครับแต่ตัวประกาศเนี่ยผมคิดว่ามันทำได้ยากในทางปฏิบัติ มันมีลักษณะแบบนี้ คือ2กิโลเมตรแรกเนี่ยพี่วินคิดได้ไม่เกินกิโลเมตรละไม่เกิน25บาท2 กิโลเมตรแรก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิน2กิโลเมตรแรกกิโลที่2ถึงกิโลที่5คิดเพิ่มได้กิโลละ5บาท
โอ
และถ้าเกิน5กิโลเนี่ยนะครับกิโลที่5ถึงกิโลที่10เนี่ยคิดเพิ่มได้กิโลละ10บาทเราจะเห็นว่าถึงแม้มันจะมีกฎอย่างชัดเจนเนี่ยแต่ในทางปฏิบัติมันทำได้ยากนะครับที่เราจะต้องรู้ก่อนว่าจะเดินทางกี่กิโลแล้วก็มานั่งทดเอาว่าโอเคคิดได้เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยดังนั้น
้ ค่ะ อืมอืมอื
ดังนั้นมันจึงมีกฎแต่กฎมันปฏิบัติยากก็ในทางปฏิบัติจริงก็จะใช้วิธีการเนี่ยครับถามว่าเคยไปเท่าไหร่แล้วก็ต่อรองกัน
อ๋อ
ทีนี้เราอาจจะต้องเข้าใจพี่วินนิดหน่อยว่าเนื่องจากเขาไม่สามารถรับผู้โดยสารจากที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับเขาต้อง
ค่ะ
รับผู้โดยสารจากในพื้นที่เขาเท่านั้น
เฉพาะพื้นที่ใช่
ใช่ดังนั้นเวลาที่เขาต้องออกไปส่งผู้โดยสารข้างนอกอะครับพอส่งเสร็จเขาก็ต้องรีบวิ่งกลับเข้ามาที่พื้นที่ให้บริการของเขา
ค่ะ
ดังนั้นมันจะมีเรื่องของความคุ้มไม่คุ้มไปไกลเกินต้องตีรถเปล่ากลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะต้องคิดเยอะแล้วก็อาจจะลงเอยด้วยการที่จะบอกเราว่าเอาขอโทษจริงนะไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ผมก็มองเห็นว่าไอ้ปัญหาเหล่านี้แหละที่ทำให้ผู้บริโภคก็รู้สึกว่า พี่วินไม่มีมาตรฐานพี่วิน ไม่ตอบโจทย์พี่วินไม่ให้บริการ ตามที่พี่วินควรจะให้บริการอะไรเงี้ยครับสะสมเป็นความไม่พอใจแล้วก็พอมี แพลตฟอร์มที่เสนอบริการที่ถูกใจ มีมาตรฐานเนี่ยผู้บริโภค ก็ยินดีแล้วก็เลยเกิดเป็นความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเกิดเป็นความขัดแย้งระหว่างวินกับผู้โดยสารวินกับไรเดอร์อะไรเงี้ยครับก็เป็นสถานการณ์ที่เราเจอดังนั้นก็เลยคิดว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็สร้าง แพลตฟอร์มขึ้นมานะครับให้มันสอดคล้องกับกฎหมายของวินให้มันสอดคล้องกับวัฒนธรรมของเขาวินที่รอมานานกว่าเป็นคิวแรกควรจะได้รับการพิจารณาก่อนว่ามีผู้โดยสารเรียกจะไปไหมค่าโดยสารเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาควรจะมีโอกาสที่จะได้รับการ ได้ตัดสินใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เลยเป็นที่มาดังนั้นตัวแพลตฟอร์มเนี่ยดูผิวเผินเนี่ยมันก็เป็น
ค่ะ
service การให้บริการธรรมดาก็คือเรียกพี่วินมารับแต่ใจกลางของมันจริงๆคือเราอยากจะสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้ประกอบอาชีพวินด้วยอยากจะทำให้กฎหมายเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันทำได้ง่ายด้วยในทางปฏิบัติแล้วก็ลดความขัดแย้งทางสังคมเนี่ยเป็นที่มาที่ไปของการทำ
อืม ค่ะ
ตัวแพลตฟอร์มน้องเคยมาเท่าไหร่ครับผม
ค่ะอาจารย์คะ
ยาวเลยนะครับ
ค่ะอาจารย์คะก็ดูแล้วเนี่ยถ้าเราไปเลือกวินเนี่ยมาอยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดหลายอย่าง
ครับ
แล้วทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ทำไมเราไม่เปิดกว้างให้ใครมาสมัครก็ได้อะค่ะอาจารย์ค่ะ อืม
เพราะว่ากลุ่มวินเนี่ยมันไม่มีเครื่องมือของตัวเองนะครับอันที่หนึ่ง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเราจินตนาการวินกรุงเทพมหานครที่ไม่มีวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าการพัฒนาเมืองของเราเนี่ย เราวินเนี่ยมันเป็นเหมือนเส้นเลือดฝอยที่พาคนจากในตรอกในซอกในซอยเนี่ยครับออกมาส่งยังขนส่งสาธารณะหลัก รถไฟฟ้ารถเมล์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ในบางพื้นที่เนี่ยที่ การเรียกรถผ่านแอปเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงเกินไปแต่ว่า
อืม
เรียกวินเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่มากเนี่ยครับมีผู้โดยสารจำนวนมากที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับการเรียกแอปนะคุณลุงคุณป้าอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า
อ่าใช่ใช่ค่ะ
คนที่แบบว่ามีกำลังในการจ่ายไม่มากนักแต่มีความจำเป็นต้องเดินทางเนี่ยครับ
ค่ะ
กลุ่มวินเนี่ยก็เซิร์ฟคนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นคนจำนวนมากอยู่นะครับดังนั้นเราก็คิดว่าโอเคเรามีแอปเยอะละมีบริษัทเอกชนเยอะมีไรเดอร์เยอะนะครับแต่ว่าสำหรับกลุ่มวินแล้วก็ผู้โดยสารอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยยังไม่มี บริการที่จะมาเติมเต็มความต้องการของเขาก็เลย
อืม
เลือกที่จะพัฒนาแล้วก็ทำงานร่วมกับกลุ่มวินเป็นหลักสำหรับตัวน้องเคยมาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตามสั่งตามส่งเนี่ยก็เปิดกว้างเพียงแต่ว่าคนที่จะมาอยู่บนแพลตฟอร์มเราก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ
ค่ะ
ไรเดอร์ที่ยังไม่ได้มีใบขับขี่สาธารณะรถยังไม่ได้ไปจดทะเบียนสาธารณะเนี่ยมาวิ่งรับผู้โดยสารเนี่ยจริงๆก็มันยังไม่ถูกกฎหมายแล้วก็การที่กฎหมายมีอยู่ว่าเราต้องเอารถไปจดทะเบียนสาธารณะคนขับต้องมีใบขับขี่สาธารณะจริงๆก็คุ้มครองผู้บริโภคนะครับแล้วบางทีเราก็มองข้ามจุดนี้ไปเราก็ดูว่าโอเคมันสะดวกเราก็เอาอันนี้เราก็เลือกอันนี้โดยที่ไม่ได้ทราบว่าจริงๆมันมีกฎหมายกำกับอยู่แล้ววัตถุประสงค์ของการมีกฎหมายนี้เป็นเรื่องการคุ้มครองเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภควินเนี่ยทุกคนจะได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับทั้งประวัติอาชญากรรม
อืม ค่ะ
สารพัดคือเรารู้ทันทีว่าถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเราไปตาม ได้ที่ตรงไหนถ้าเป็นวินที่ถูกกฎหมายนะครับวินเถื่อนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ครับแต่ไรเดอร์เนี่ยตอนนี้ก็มันก็มีปัญหาอย่างที่เราทราบกันอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์ค่ะแต่ว่าถ้าดูส่วนใหญ่เนี่ยคนขับวินเนี่ยมันก็จะเป็นคุณลุงคุณป้า
ใช่
คนเกษียณอายุ
สูงอายุหน่อย
มันจะเป็นอุปสรรคไหมคะในการใช้นวัตกรรมเหล่านี้ที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ
ครับ เราก็เลยต้องออกแบบเครื่องมือให้มัน ง่ายตรงไปตรงมา
ค่ะ
การ ออกแบบสิ่งที่เรียกว่า user interface user experience เนี่ยฮะก็เป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะว่า
อืม
เราไม่ได้ต้องการจะ รีดประสิทธิภาพในการจับคู่ให้มันเกิดการจับคู่อย่างเร็วที่สุด มีความสามารถในการทำกำไรมากที่สุดเป้าประสงค์เราไม่ได้เป็นเรื่องนั้นดังนั้นความยากมันก็ไปอยู่เรื่องที่การออกแบบเครื่องมือยังไงออกแบบแอปยังไงที่จะทำให้ พี่วินเนี่ยซึ่งโดยโปรไฟล์แล้วอาจจะเป็นผู้สูงอายุหน่อยเขาสามารถที่จะใช้งานได้ไม่ยากนักอันนี้ก็เป็นความท้าทายของทีมออกแบบ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ทำงานกันมาหลายปีนะครับก็มีพี่วินนี่แหละที่เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการออกแบบแล้วเราก็มีน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับนักวิจัยเนี่ยมาช่วยกันทำงานในส่วนนี้โดยได้รับการสนับสนุนจากทางสสส.นะครับ
ค่ะ
ผม
แล้วปัจจุบันนี้โครงการ คืบหน้าเป็นยังไงคะมีการใช้จริงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ กลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะวินมอเตอร์ไซค์นี่เกิดการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งรายได้เพิ่มมากแค่ไหนคะอาจารย์
ครับก็เราเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการทีนี้
อืม
ตอนนี้ที่เราทำก็คือเราก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่วินเนี่ยเขารู้จักนะครับแล้วก็เข้ามาอยู่บนแอปนะครับซึ่งตอนนี้มีอยู่สักประมาณ 400-500 ท่านนะครับแล้วก็ มันจะช้าหน่อยเพราะว่า เราจะต้องส่งทีมเข้าไปนะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์
ค่ะ
เชิญชวนและแนะนำการใช้งานด้วยนะครับจะต้องแนะนำการใช้งานว่าโอเคเปิดรับงานอย่างนี้รับงานแบบนี้ให้พี่วินเขาทดสอบใช้จนเขา
อืม
มีความเข้าใจในตัวเครื่องมือระดับหนึ่งแล้วบางทีก็ลืมง่ายครับบางทีแป๊บนึงก็ลืมแล้วเพราะว่าไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ
เราก็ต้องสนใจเรื่องพวกนี้มากๆหรือว่าในตัวแพลตฟอร์มเรามันมีการรับเงินผ่าน QR code อย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
พี่วินบางคนก็ไม่มีตัวพร้อมเพย์หรือไม่มีอะไรแบบนี้เราก็ต้องเลยเถิดไปจนถึงเรื่องของการให้คำแนะนำว่าโอเคเราจะต้องเปิดบัญชีธนาคารยังไงดาวน์โหลด
ค่ะ
mobile app ยังไง
อืม
ผูกบัญชีกับการรับเงินยังไงอะไรแบบนี้ครับตรวจสอบยังไงว่าเงินเข้าแล้วซึ่งถ้าเป็นแพลตฟอร์มเอกชนเนี่ยเรื่องพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เขาไม่ต้องมาให้ความสำคัญเลยนะครับก็คือคนอยากจะสมัครผมก็จะต้อง
เรียนรู้อืม
ไป เรียนรู้ด้วยตัวเองแต่ของเราเนี่ยไม่ได้เราให้บริการกลุ่มพี่ๆที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งดังนั้นเราก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในเรื่องของการ
ค่ะ
train การ แนะนำเรื่องของการใช้งานเครื่องมือนะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเราพูดกันมากเรื่องทักษะดิจิตอลใช่ไหมครับ
ค่ะ
พูดกันมากเรื่องการfinancial literacy อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า เราไม่ค่อยมีปฏิบัติการที่ลงไปทำงานจริงๆกับทาง กลุ่ม user นะครับเราก็เลย ค่อยๆทำครับแล้วก็อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการที่จะทำให้เครื่องมือตัวนี้เป็นได้รับการใช้งานในวงกว้างนะครับแนะนำกลุ่มพี่วินก่อนพี่วินในพื้นที่นั้นใช้งานได้แล้วก็ให้พี่วินเนี่ยค่อยๆช่วยแนะนำผู้โดยสารในละแวกบ้านในละแวกวินของเขานะครับแล้วก็เป้าประสงค์เราจริงๆมีคนถามมากว่าเอ้ยเราจะไปแข่งกับพวกแอปที่มันเป็นแอปอาชีพยังไงอะไรเงี้ยเราก็บอกเลยว่าเราไม่ได้คิดเรื่องแข่งขันเลยนะครับเราคิดแค่ว่าโอเคทำยังไงให้พี่วินเขามีเครื่องมือของเขามี user ที่อาจจะไม่สะดวกในการใช้งานแอปเขามีทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับเราคิดแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นช่องทางที่ทำให้วินอาจจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่เขาก็ให้บริการในชุมชนเดิมอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าโอ้รายได้เขาจะต้องเพิ่ม 15% 20% ไม่ได้หวังถึงขั้นนั้นเลยจริงๆครับแค่เป็นทางเลือกให้กลุ่มที่อาจจะ
อืม
ถูกละเลยถูกมองข้าม
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณสสสที่ให้โอกาสเราได้ทำงานตรงนี้แล้วเราได้ประสบการณ์เยอะเลยเราได้กลุ่มน้องๆที่ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์กับเราเนี่ยครับ 20-30 คนที่เข้าใจ เรื่องทางสังคมมากขึ้นนะครับแล้วก็คิดเยอะขึ้นเวลาที่จะออกแบบเครื่องมือเนี่ยไม่ใช่เราจะเอาแบบมีประสิทธิภาพอย่างเดียวแต่ว่าคิดว่าเอ๊ะ กลุ่มคนที่จะต้องเป็นคนที่ใช้งานจริงๆเนี่ยเขามีความสามารถในการใช้งานในระดับไหนอะไรเงี้ยครับออกแบบเครื่องมือให้มันสอดคล้องกับความต้องการของเขาจริงๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับผม
สุดท้ายค่ะอาจารย์คือถ้าเป็น business เนี่ยมันต้องมีหลังบ้านในการดูแลพวกแอปพลิเคชันเหล่านี้ใช่ไหมคะแล้วก็แต่ถ้าเกิด
ครับ
โครงการนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยการดูแลหลังบ้านนี่มันจะยุ่งยากมีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ มันจะเกิดโครงการนี้ได้จริงเราจะเห็นตามบ้านตอกซอกซอยเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์หรือว่าจะพบเห็นได้ในเวลาอันใกล้นี้เมื่อไหร่คะ
สองเรื่องนะครับเรื่องหลังบ้านเนี่ยก็อยู่ที่การออกแบบนะครับแล้วเราก็ทราบตั้งแต่ต้นเลยว่าแนวทางที่เราจะไปคือทางไหนเราเนี่ยอยากจะให้พี่วินเนี่ยเขาเป็นเจ้าของในตัว แอปตัวนี้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่เราจะให้คนที่มีทักษะในการทำงานอย่างหนึ่งมามี
อืม
ความเข้าใจในเรื่องของธุรกิจมากขึ้นมันก็ต้องค่อยๆใช้เวลาดีที่พี่วินเนี่ยเขามีการรวมตัวกันอยู่แล้วบ้างเขามีสมาคมผู้ขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างมีสมาคมผู้ขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะครับมีการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อยู่บ้างเราก็ พยายามที่จะทำงานในเรื่องของการสร้าง ทักษะในเรื่องอื่นๆเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้เรากำลัง คิดว่าโอเคเราจะทำยังไงให้ในอนาคตเนี่ยพี่วินเขาสามารถที่จะ บริหารไอ้ตัวแพลตฟอร์มนี้ได้ด้วยตัวเองโดยที่เราก็ค่อยๆลดบทบาทตัวเองครับลงมาเหลือ
อื ม
การให้ คือเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องการพัฒนาเครื่องมือใช่ไหมครับเรื่องการทำแอปเรื่องอะไรเราก็จำกัดบทบาทของเราในอยู่เรื่องของการพัฒนาเครื่องมือการ maintenance เครื่องมือแต่ว่าเรื่องการบริหารจัดการก็พยายามที่ทำให้วินเขาสามารถที่จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเข้มแข็งคิดได้เองตัดสินใจได้เองบริหารกิจการต่อไปได้เองในอนาคตซึ่งอันนี้เป็นภาพฝันนะครับที่เรา
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากจะไปให้ถึงจุดนั้น
อืม
นะครับแล้วก็การขยายพื้นที่ให้บริการก็คงค่อยๆขยายไปเรื่อยๆตามจังหวะ
ตอนนี้เริ่มแล้วใช่ไหมคะมีโลโก้มีอะไร
เริ่มแล้วครับ
บ่งชี้ไหมคะ
ครับ ครับก็สำหรับพี่ๆที่เป็นผู้โดยสารและอยากใช้บริการเนี่ยก็ สำหรับผู้โดยสารเนี่ยเราสามารถใช้บริการผ่าน LINE OA ได้เลยนะครับก็คือเข้าไปที่ LINE นะครับแล้วก็เข้าไปค้นนะครับ Win App นะครับ
ค่ะ
WINAPP
อืม
มีแอปด้วยข้างหน้านะครับ ก็จะมีLine OA ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อน้องเคยมาเท่าไหร่เข้ามาเราก็ add ตัวเนี้ยไว้นะครับ แล้วเวลาเราใช้บริการเราก็กดเข้าไปแล้วกดใช้บริการค้นหาวินนะครับ มันก็จะนำเราไปสู่ตัวเว็บแอปพลิเคชันที่จะใช้เรียกวินได้ เราจะรู้ก่อนเลยว่า ค่าโดยสารจะเป็นเท่าไหร่ ใช้เวลาในการเดินทางกี่นาที เราเลือกได้ว่าจะจ่ายเป็นเงินสด หรือว่าเราจะสแกน QR code จ่ายนะครับ ก็ อยากให้ทดลองใช้กันดู และในช่วงแรกถ้าเกิดว่าเรียกแล้วยังไม่มีพี่วินมารับก็ ขอให้ทำความเข้าใจนิดนึงว่าตอนนี้เราค่อยๆกำลังพยายามประชาสัมพันธ์ให้ทางพี่วินเนี่ยเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มเยอะมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับคนไทยจริงๆนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มอาชีพของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างวันนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แหมฟังดูแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโครงการคนไทยคิดขึ้นมานะคะ ก็ไปสนับสนุนกันนะคะ แอปพลิเคชันแพลตฟอร์มน้องเคยมาเท่าไหร่หรือว่า วินแอปหรือว่าตามสั่งตามส่งเพื่อสร้างเสริมเศรษฐกิจทำให้อาชีพกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้ลืมตาอ้าปากขึ้นมาแล้วก็ร้านค้ารายย่อยในชุมชนก็จะเข้าถึงระบบนี้ด้วยนะคะเอานะคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามาพบกับขุนพิเรนนะคะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
คนอ้วนอารมณ์เสีย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย